สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการพระแท้ถาดแดงรับประกันยันลูกบวชมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอขยายนะครับท่านผู้ชมนะนะครับ เนื่องจากผมจะออกเป็นชุดเลยนะครับคุ้มค่าแน่นอนครับ เหรียญแรกนี่ก็จะเป็นเหรียญนะครับเอาว่าเป็นลักษณะ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเขาเรียกว่าลงถมนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่ครับ นี่ครับแบบนี้เก่าแน่นอนนะครับแบบนี้เก่าแท้แน่นอนนะครับเป็นลักษณะห่วงเชื่อมนะแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ห่วงเชื่อมอ่าเชื่อมแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ลักษณะนี้ก็ศูนย์กว่าๆนะท่านผู้ชมนะนะครับเป็นพระแท้แน่นอนนะแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นนี่เห็นไหมครับนี่รายการแรกเนี่ยเอาว่าเฉพาะรายการแรกก็ไม่มีราคากลางแล้วนะคุ้มค่าแน่นอนนะท่านผู้ชมนะผมจะให้เป็นชุดเลยนะชุดนี้นะท่านผู้ชมนะท่านไหนหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับอ่ะ รายการต่อไปนะครับนี่นะครับหนึ่งรายการแล้วนะครับ รายการที่สองนี่เป็นปกนะครับ เป็นปกนะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับหลวงปู่หงพรหมปัญโยนะครับปกปักรักษานะครับเห็นไหมครับ นี่แท้ทันแน่นอนครับนี่เห็นไหมครับ แบบนี้คือแท้ทันนะด้านบนจะวางยันนะเมตินะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะ รายการต่อไปนะครับ รายการนี้จะเป็นนะครับ พระพุทธชินราชนะครับโอ้โหนะครับนี่เห็นไหมครับสวยงามมากนะกลึงด้านล่างนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็อุดกลิ่งนะอุดกลิ่งด้านในนะนี่แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นพระแท้นะครับแท้แล้วสวยด้วยนะครับแบบนี้เลยนะใครที่มีความเคารพศรัทธาในพระพุทธชินราชไม่ควรพลาดนะ เพราะผมให้เป็นเซตเลยนะครับไม่เหนือบากว่าแรงนะครับแบบนี้นะท่านไม่ต้องเสียค่าน้ำมันรถไม่ต้องเสียเวลาไปดีลกับชาวบ้านนะครับ นี่แบบนี้เลยสวยมากนะกระไหลทองรองนิกเกิลนะครับนี่ มีกิ่งด้านในนะครับท่านผู้ชมนะแบบนี้แหละนะครับ นี่แบบนี้แหละนะครับเอาต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นี่ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับเข็มกลัดเข็มกลัดนะแบบนี้เลยนะครับเข็มกลัดหลวงปู่แหวนแบบนี้ก็แท้นะครับแท้แล้วสวยด้วยนะท่านผู้ชมนะ แบบนี้ก็เวลาเราออกงานนี่ก็ เขาเรียกว่ากัดตามเสื้อได้เลยนะครับ ถือว่าสวยมากนะ ไม่ค่อยพบเจอนะท่านผู้ชมนะแบบนี้นะนะครับเดี๋ยวผมขอขยายนี่แบบนี้เลยนะครับ หายากนะแบบนี้นะครับนี่สวยงามสมบูรณ์นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับ นี่จะเป็นรายการนี้แบบนี้นี่เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับเป็นพระศิวลีนะครับ พิมพ์เล็กนะครับแบบนี้ออกที่วัดพับนะปีหนึ่งหกนะครับ นี่ได้หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีและก็เกจิชื่อดังนี่ปลุกเสกนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับเพราะว่าถ้ากรุงเทพและปริมณฑลนี่นะครับถ้าเป็นพิธีใหญ่ๆนี่หลวงปู่โตท่านมักจะได้รับกิจนิมนต์ไปเสมอนะครับแบบนี้ก็ตามประวัติเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าเป็นพระสวยมากแหละนี่ เป็นลักษณะกระไหลทองรองนิกเกิลนะครับแบบนี้เลยนะนะครับทั้งหมดนี่มี อ่าหนึ่งรายการ สองรายการนะครับ อ่ารายการที่สามนะครับ อ่ารายการที่สี่นะครับ อ่ารายการที่ห้านะครับ แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวตัวเลขนี่ผมขึ้นให้นะท่านผู้ชมนะ ท่านไหนอยากจะสนับสนุนก็สามารถจะปิดได้เลยนะครับ ปิดได้เลยนะ เพราะว่าต้องรีบนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าไม่รีบไม่ได้ เพราะว่า เกิดว่าผมไปวางขายที่สนามนี่ นั่นก็หมายความว่าถ้าออกไป องค์หนึ่งนี่ก็การ เจรจาซื้อขายพระก็จะ ชะงักลงได้นะครับ เพราะว่าผมจะออกเป็นชุดนะ ชุดนี้เลยนะท่านผู้ชมนะนะครับ ถ้าเกิดผมถ้าเกิดท่านผู้ชมคิดช้าทำช้านี่ก็ สมมุติว่ารายการนี้ออกไปขายที่ที่หน้างานแล้วนี่ก็จะเหลือแค่สี่รายการนะนะครับ เมื่อเห็นคลิปแล้วก็สามารถที่จะปิดได้เลยนะ เอ้าดูอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมนะนะครับ ขอขยายนิดนึงนะนะครับ นี่ทีเด็ดอยู่นี่นะครับท่านผู้ชมนะ แบบนี้เลยเห็นไหมครับ โอ้โหท่านผู้ชมดูสิครับ เป็นเนื้อเงินลงถมนะครับ แบบนี้เลยครับ ถึงยุคแน่นอนนะครับ แบบนี้นะ ถึงยุคแน่นอนนะครับ นี่ครับ เข้มขลังแน่นอนนะครับ แบบนี้พิธีดีแน่นอนนะครับ ลักษณะงานลงถมนะ แบบนี้เลยครับ เป็นเนื้อเงินนะ แล้วก็ห่วงเชื่อมตรงนี้แหละครับนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลย เป็นลักษณะ นี่คล้ายๆเม็ดแตงนะครับ แบบนี้เลยนะ นี่เห็นไหมครับ ก็ถือว่าโอเคแหละอ่ะดูไปพร้อมๆกันแหละนะท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีสมบูรณ์ดีนะครับ แบบนี้นะ นี่รายการ รายการนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะสำหรับตัวเลขที่ผมจะให้ไปนะท่านผู้ชมนะ อ่าส่วนรายการต่อไปนะครับ ก็จะเป็นนี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็แท้ทันนะครับ แบบนี้แท้ทันนะนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ เป็นปกนะครับณเมตินะครับ แท้ทันนะครับหลวงปู่หงนะครับ แบบนี้นะ ต่อไปนะครับ พระพุทธชินราชนะครับ แบบนี้ก็แท้นะครับ เป็นพระพุทธชินราชนี่กระไหลทองนะรองนิกเกิลนะครับ แบบนี้ปั๊มนะ ปั๊มแล้วก็มาตัดขอบนะครับ แบบนี้เลยดูง่ายเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้ก็ปีลึกนะท่านผู้ชมนะ งานแบบนี้ปีลึกนะครับ นะครับ น่าจะมีเป็นงานสำคัญนะกึ่งด้านล่างนะท่านผู้ชมนะ ถ้างานลักษณะงานแกะบล็อกแบบนี้คือเป็นงานสำคัญนะ ถึงจะออกมาสวยงามขนาดนี้ เพราะว่าสมัยก่อนค่าใช้จ่ายในการทำพระนี่คือสูงมากนะครับ แบบนี้แหละนะครับ ถือว่าสมบูรณ์เลยนะนะครับ เห็นไหมครับ พระพุทธชินราชรายการนี้ไปออกที่พิษณุโลกนะครับ นี่ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าดินแดนเข้มขลังเลยของพระพุทธชินราชนะครับ อ่า นี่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  อันนี้ก็จะเป็นเข็มกลัดหลวงปู่แหวนนะครับ สมบูรณ์ดีเหลือเกินนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่า ให้ทั้งหมดเลยให้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ โอเคนะท่านผู้ชมนะ ท่านไหนเห็นก็ปิดได้เลยนะครับ ตัวเลขผมขึ้นให้พร้อมกันเห็นพร้อมกันทั่วประเทศไทยนะครับกราบสวัสดีครับ